อีกแล้วนะมาแล้ว อีกรอบไหมโอ้ โห อีกรอบไหมฮะ โอ้ แรงเหลือจริงนะโอ้ แล้ว ไม่ธรรมดา ที เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ เมื่อกี้เพิ่งเสร็จไปนะ มา เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ น่าจะได้ลากอีกแล้วนะ โอ้ แปลงปราบเซียนจริงๆนะแปลงนี้ ไม่ธรรมดาทีเดียว มา เอาเป็นรอบเป็นรอบไปนะโอ้โห ไม่ธรรมดา อ่ะ อืม โอ้ยขึ้นอีกแล้วนะ อือหือ แต่ละช็อตนี่ ขอบคุณทีมงานด้วยนะ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่ดูความแรงของ ที เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ ที เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นี่ ไม่ธรรมดาทีเดียวฮะสำหรับสองคันนี้ ทีมงานไร่นอจิรวัฒน์นะฮะ นี่นะครับ ไปเราก็จบที่ตรงหลุมแล้วนะเดี๋ยวน่าจะไถกันต่อ